สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้กลางเดือนพฤศจิกายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้สองต่อนะครับสองต่อเอ่อสิบวันนะครับสิบเอ็ดถึงยี่สิบนั่นเองก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันเลยครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบสอง ของปีแล้วนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายส่งท้ายปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รู้สึกเร็วมากๆปีนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงอีกแล้วแต่มีการโคจร ทรานสิตเนี่ยหกครั้งมันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็นสอง อี พี ครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกเดี๋ยว อี พี ที่สองตามมาอีกสามดวง อันนี้สามดวงแล้วก็ อี พี หน้าสามดวงเนาะติดตามรับฟังกันด้วยนะครับจะได้ครบถ้วนเนาะผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพิจิกทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาเช่นเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวประจำตัวคือดาวอังคารย้ายราศีดวงแรกพอดีเลยนะครับ จากไม่ได้ย้ายมาสักพักหนึ่งแล้วดาวอังคารใช้เวลาหนึ่งเดือนครึ่งไม่ใช่หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนครึ่งย้ายหนึ่งราศีเพราะดาวอังคารเป็นดาวประเคราะห์วงนอกในทางดาราศาสตร์นะครับแต่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะเรียกว่าประเคราะห์วงในนะครับคือหมายความว่า เขาเอาดาวพฤหัสบดีเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยดาวอังคารยังอยู่คือหมายถึงว่าโลก พุธศุกร์โลกแล้วเป็นอังคารอังคารอยู่ไกลจากโลกไปมันจึงใช้เวลาหนึ่ง หนึ่งเดือนครึ่งนะครับอ่าแต่พุธศุกร์ใช้เวลาเดือนเดียวเนาะ ก็พูดง่ายว่าถ้านับจากทางขวาไปอ่ะถ้านับทางซ้ายคือดวงอาทิตย์นับทางซ้ายคือมองหาอาทิตย์เนี่ยจะมีแค่สองดวงก็คือพุธกับศุกร์คือเดือนเดียวนะครับย้ายหนึ่งราศีและมีสิทธิ์ย้ายได้ หนึ่งอ่าสองครั้งต่อหนึ่งเดือนด้วยนะครับแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยก็มีสิทธิ์เดินเร็วได้แต่ไม่ถึงหนึ่งเดือนเพราะดาวอังคารใช้เวลาเดือนครึ่งแปลว่าต้องหนึ่งเดือนก่อนดาวอังคารถึงจะสามารถย้ายได้คือหมายถึงอย่างเร็วนะเพราะเดือนครึ่งไงก็หนึ่งเดือนเนี่ยย้ายได้ละแต่ว่าถ้าไม่ถึงเดือนเนี่ยยังไม่ย้ายอย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอดาวอังคารเนี่ยอยู่ดาวประเคราะห์วงนอกถัดจากโลกไปจึงมีโคจรที่ใหญ่กว่า คือหมายถึงว่าวงจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยใหญ่กว่าเลยทำให้ใช้เวลาเดือนครึ่งนะครับอ่านี่คือที่มาทีนี้ดาวอังคารเนี่ย เข้าสู่ราศีธนูวันที่หกธันวาคมหกแปดเสิร์ชอังคารเสิร์ชจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูคือออกจากตำแหน่งเกษตรเล็งดาวมฤตยูเข้าสู่ราศี การเงินกระดุมพระ อังคารตกกระดุมพระดีมากเพราะว่าได้ตนุกระดุมพระ ตนุกุดุมภะแปลว่าเราเดินหาการเงินเราเดินเข้าไปในช่องทางการเงินหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะเปิดช่องทางการเงินเพิ่มเติมอ่ะดีจะได้เงินเพิ่มจะมีเงินเพิ่มจะมีความ เขาเรียกอะไรได้เงินได้ทองมาง่ายเรียกว่าเราอะ นั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะครับพูดง่ายๆแต่ไม่ได้หมายถึงจะรวยนะครับ หมายถึงจะได้เงินก้อนอืมจะได้เงินดีไหลเวียนสะพัดและเล็งกระดาวพฤหัสบดีด้วยแต่ เล็งเงินดีก็จริงนะแต่มีดาวมฤดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะเป็นพินทุบาทเล็งมา โอ้โหเสียดาย เสียดายมากคือพูดง่ายๆว่าเงินดีแต่ค่าใช้จ่ายฉ่ำเลยครับพูดง่ายๆว่าฉ่ำทั้งคู่นะครับเอาเป็นว่าทั้งรายได้และรายจ่ายฉ่ำหมดเลยแปลว่ารับซ้ายจ่ายขวามีเรื่องจ่ายตลอดเลยครับดังนั้น ระวังอย่าเก็บเป็นเงินสดพยายามเอาเงินไปลงทุนในรูปแบบอื่นแต่ต้องต้องต้องจัดสรรนะจัดสรรหมายความว่า คุณต้องพยายาม แบ่งเงินเป็นหลายๆกองเป็นหลายๆรูปแบบเช่นเงินประจำหมายถึงเงินใช้ทั่วไปอ่ะเงินเขาเรียกว่าไงเงินเงินใช้รายเดือนอะไรอย่างงี้เงินใช้รายเดือน คือคือผมแนะนำแอปหนึ่งที่เป็นธนาคารและดี คือแอปของกสิกรเรียกว่า Make นะครับคือมันเป็นแอปเสริมแต่ว่าดีมากคืออันนี้ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าใช้แล้วดีคือพูดง่ายๆว่ามันจะสามารถแยกเงินได้เป็นกับคือเบิร์นเหมือนกับ แบ่ง partition น่ะแบ่ง partition หมายถึงว่ามันมีกระเป๋าหนึ่งแต่หลายช่อง บวกเข้าไปเลยครับอยากได้สิบช่องก็ได้อ่ะพูดง่ายๆอยากเก็บเงินไว้สิบช่องทางเก็บไว้เลยแล้วมันจะไม่ออกด้วยเราล็อกไว้เราจะไม่ได้ใช้ เราเราสามารถปลดล็อกได้ทุกครั้งแต่หมายความคือมันจัดสรรได้ง่ายคือหมายถึงไม่ให้เงินรั่วเงินไหลอะครับอย่างเช่นห้ามไว้นะห้ามใช้นะเพราะเราแบ่งคือบางคนเนี่ย ใช้ใช้ใช้ไม่ได้จดใช่ไหมครับเงินไหลออกไปไม่รู้ตัวคือแบบว่าปลายเดือนต้องจ่ายค่างวดรถนะอาใช้ไปแล้วทำไงเพราะว่าเราเราไม่รู้ไงว่าอะไรอะไรแล้วมันตั้งชื่อได้ด้วยในโฟลเดอร์ในโฟลเดอร์ของกระเป๋าอ่ะมันสามารถตั้งชื่อได้ด้วยอ่ะอันนี้ดีมากคือเหมือนกับว่าอย่างเช่นเราตั้งไว้ว่าพอได้เงินมาปุ๊บเงินเดือนเนี้ยเราจัดสรรไว้เลยว่าปลายเดือนเนี้ยเราจะจ่ายอะไรบ้างแล้วก็ แบ่งเลยค่างวดรถอ่ะสมมติว่าเราจ่ายค่างวดรถ หนึ่งพัน บาทสมมติสมมติจ่ายงวดรถ หนึ่งพัน บาท ให้เงินพ่อแม่ สองคน สองพัน คนละพัน สมมติสมมติแล้วก็ ค่านมลูกอย่างเงี้ยอ่ะแยกไปแยกกระเป๋าสามกระเป๋าละสี่อ่ะท่องเที่ยวอ่ะไปเดือนนี่ท่องเที่ยวปีใหม่อย่างเงี้ยครับเก็บแยกเก็บเอาเข้าเอาออกได้หมดคือสบายมากอืมคือดีมาก คือเขาบอกว่าลดการเปิดบัญชีธนาคารเขาก็เลยให้มีบัญชีเดียวนี่แหละแต่สามารถแยกกระเป๋าได้แล้วก็จดบันทึกแล้วก็มีเป้าหมายคือไม่แน่ใจว่ามีเป้าหมายหรือเปล่าแต่ถ้ามีเป้าหมายจะดีมากหมายถึงว่าเป้าหมายเขาว่าเก็บไปเก็บไปเหมือนเท่าไหร่แล้วมันจะได้อีกเท่าไหร่มันจะได้ จำนวนอย่างเช่นเราตั้งเป้าว่าเราจะขอแต่งงานแฟนอย่างเงี้ยอ่าผู้ชายเก็บซื้อ ซื้ออ่าเขาเรียกเอามีสินสอดหรือจะหมายถึงซื้อแหวนอย่างเงี้ยก็เก็บไปเก็บไปเก็บไปมันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนกับเก็บไปเรื่อยๆมันยอดมันก็จะน้อยลงนะมันก็จะบอกอะไรเงี้ยคือถ้ามันมีแบบฟีเจอร์แบบเนี้ยจะดีมากๆหมายกับว่าเรากำลังส่งงวดรถแล้วเหลือกี่งวดเท่าไหร่งวดอย่างเงี้ยอ่ะอีกกี่ครั้งกว่าจะหมดอะไรเงี้ยมันก็จะบอกบอกอันเนี้ยน่าจะดีถ้าทำได้นะครับก็จะถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เลิศมากนะครับเอาเป็นว่าลองไปใช้กันดูชื่อ Make นะครับ ในของกสิกรไทยนะครับก็ไปใช้กันได้ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าใช้แล้วดีจึงบอกต่อรีวิวนะครับโอเคต่อคือคืออยากให้ทุกคนทำ ทำเขาเรียก money management หรือการจัดสรรเรื่องการเงินที่ดีเพราะหลายคนเนี่ยไม่เป็นเลยไม่ได้เลยคือแบบไม่ทำกันเลยอ่ะอันนี้มันง่ายมากไม่ได้ยากเพราะอยู่ในแอปแอปเดียวไม่ต้องไป copy paste อยู่ในแบบ party app อย่างเงี้ยถูกป่ะครับไม่ใช่แบบ third party app อย่างเงี้ยมันแบบมั่ววุ่นวายไปหมดนะครับแต่อันเนี้ยมันอยู่ในแอปแอปเดียวเลยในแอปที่เราได้เงินเลยคือโอนเข้ามาปุ๊บมันจะมีเงินกระเป๋ารวมแล้วก็มีกระเป๋าแยกเออก็ไปทำกระเป๋าแยกได้ตรงนั้นอ่ะจบ อธิบายยาวละต่อไป เอ่อดาวประจำตัวนะครับตกแรงการเงินได้เงินได้ทองแต่ก็อริด้วยอ่ะหนี้สินก็มาเหมือนกันก็ระมัดระวังเพราะว่ามันเล็งครับมีค่าใช้จ่ายเยอะจะเป็นหนี้เป็นสินเอาก็ดังนั้นเนี่ยจะสรรการเงินดีๆนะครับต่อไปดาวพุธดวงที่สองโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดดาวพุธเนี่ยโคจรทับลัค มาจากเรือนลาภกับเรือนมรณะมีทั้งดีหนึ่งเสียหนึ่งเป็นทุกขลาภเมื่อมาทับลัคระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแปลว่าคนราศีพิจิกระวังป่วยนะครับ ป่วยด้วยโรค ดาวมฤตยูไข้หวัด อืมพวกภูมิต้านทานทั้งหลาย อาจจะมีคือคืออันนี้ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะมีแน่ๆก็คือโควิดเพราะว่าเป็น high season ของประเทศไทยคือหมายถึงฝรั่งอ่ะเขาหนีหนาวมาเขาจะเอาโรคมาด้วยนะครับโดยเฉพาะโรคไข้หวัดโรคโควิด โรคติดเชื้อทางเดินหายใจทั้งหลายเนี่ยจะมาด้วยเป็นทุกปี แล้วมันจะได้ชอบระบาดประเทศจีนก็เหมือนกันประเทศจีนก็จะระบาดทุกปีนะครับเตรียมตัวเจอได้เลยเพราะว่าปีที่แล้วก็เป็นปีนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าหนาวแรงนะครับปีที่แล้วหนาวแรงหนาวแรงปีนี้ก็ ลานิญาเข้าอีกก็ก็น่าจะแรงด้วยเพราะฝนก็มาแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าฝนมาในฤดูหนาวในรอบเกือบสามสิบปีอ่ะอืม คือมันไม่ค่อยตกในฤดูหนาวไงแต่มันตกอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นทีนี้ เอ่อ ระวัง ระวังป่วยและระวัง แต่มีโชคมีลาภจากการป่วยนั้นหมายความว่า มันมันป่วยแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะครับหมายความว่าฟ้าหลังฝนย่อมแจ่มใสอะอะไรประมาณนี้เพราะมีโชคมีลาภเช่นอาจจะได้เงินประกันอาจจะเออแต่แต่ไม่คุ้มนะการป่วยแล้วได้เงินประกันเนี่ยไม่คุ้มเลยหรือบางทีโดนเฉี่ยวมาอย่างเงี้ยแล้วได้เงินประกันไม่คุ้มเลยต่อให้ได้เงินทำขวัญนู่นนี่นั่นก็ไม่ดีเพราะว่า รถเนี่ยมันคือเรามีรถคันเดียวไม่ใช่รถสองคันถ้ามีรถสองคันโอเคไปจอดอู่อีกรถคันหนึ่งเอาไปใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรามีรถคันเดียวทำไงอ่ะจะไปทำงานก็ไม่ได้ถูกป่ะครับก็ต้องนั่งโบกแท็กซี่ไปหรอหรือไม่ก็แบบขอติดรถเพื่อนไปก็ลำบากเพื่อนแล้วกว่าจะเสร็จอ่ะไม่รู้กี่วันถูกป่ะถ้าเป็นอาทิตย์ทำไงอ่ะเออลำบากนะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีนะแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆอ่ะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็บอกไม่ไม่ถูกนะนะเอาเป็นว่าลาภาตนุก็โดดเด่นที่ตัวเองมีโชคมีลาภที่ตัวเองอ่ะนะครับ อาจจะเป็นหวยด้วยเบอร์อื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้ มีลาภจากตัวเองนะ หมายถึงทำดีมันก็มีผลน่ะเออนั่นแหละประมาณนั้น ดาวพุธ และอ๋อและลาภจากเซ็นสัญญามั้งแล้วก็มาโดยไม่คาดฝันโอ้คาดหวังก็ไม่ได้ด้วย คือพูดง่ายๆว่าได้โดยไม่คาดฝันคือพูดง่ายๆว่าเราหวังจะได้น่ะไม่มีทาง ไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราแบบ ทำไป แต่เดี๋ยวมันก็ได้เองเพราะมฤตยูเนี่ยคาดเดาไม่ได้ไม่มีเจ้าเรือนอืมไม่มีเจ้าเรือน คาดหวังอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่าระวังสุขภาพก็แล้วกันนะครับมีความเสียหายเรื่องตัวตนอะไรประมาณนี้คำพูดเพราะมรณะดาวพุธมาจากมรณะ คนพิคนพิจิกเนี่ยระวังคำพูดให้มาก คืออันนี้โบราณอาจารย์เขาบอกไว้เลยมานะครับว่าคนพิจิกเนี่ยเป็นคนขวานผ่าซากเป็นคนไม่ชอบพูด แต่อย่าให้พูดเชียวนะพูดออกมานี่ยังกับขว้างทุเรียนออกจากปากเนี่ยอาจารย์ว่าอย่างนี้นะครับคือพูดง่ายว่าพูดแล้วเจ็บมากอืมพูดเจ็บมากแรงมากนะครับพูดแล้วคนสะอึกเลยนะครับผมก็พูดได้นะ <laughs> ผมก็พูดได้เพราะผมมีดวงแบบนี้อยู่นะครับเป็นดวงที่แบบขว้างทุเรียนจากปากเนี่ยแต่ว่าแค่เรารู้กาลเทศะเฉยๆว่าควรพูดหรือไม่ควรพูดนะครับแล้วจริงผมเป็นคนปากแรงเป็นคน คือเอาพูดให้แบบ อืมตายกันไปข้างนึงอ่ะก็พูดได้ นะครับเป็นพูดได้เป็นคนที่ เป็นคนสองบุคลิกนะครับบุคลิกแรกจะเป็นแบบนี้แหละเฉยๆแต่ถ้าเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะครับจะเป็นคนที่เหวี่ยงหน่อยวีนหน่อยแล้วก็ ปากนี่ฉ่ำมากนะครับพูดง่ายๆคือแบบ สารพัดแต่ไม่ได้พูดหยาบนะครับไม่ต้องพูดหยาบพูดแบบเจ็บๆแบบไม่หยาบอ่ะพูดแบบผู้ดีอ่ะนั่นแหละพูดได้หมดพูดหยาบก็พูดได้แต่ไม่พูดเพราะ ไม่เป็นคนที่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนหยาบก็เลยไม่ชอบพูดหยาบนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงตัวเอง ตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ได้คือเรารู้ตัวว่าเราไม่เป็นคนหยาบเราก็เลยไม่พูดหยาบนะครับก็เลยพยายามบอกตัวเองว่าไม่พูดหยาบแต่ถามว่าพูดได้ไหมพูดได้นะครับแต่เป็นคนพูดแรงอ่าอันนี้จริงพูดแบบพูดดีพูดแบบ น้ำมีดโกนอาบน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้เออนั่นแหละแบบเป็นโครงเป็นกรมาเลยนะครับประมาณนั้นอ่ะต่อไปดาวอาทิตย์ดวงสุดท้ายนะครับย้ายเข้าสู่โอ้หิว ท้องร้องละ วันอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูสิบหกธันวาคมหกแปด ขออภัยนะผมอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกันเองนิดนึงคือตามจริงอ่ะผมทำตั้งแต่แรกอ่ะผมคิดว่าผมอยากเป็นแบบเหมือนเพื่อนพูดกันนะครับ คืออยากทำธีมแบบเรียวๆแบบเพื่อนกันพูดกันพูดแบบ เอ่อ ไม่ไม่ใช่ไม่เชิงว่าตบหัวอะไรแบบนั้นนะแต่หมายความว่าพูดแบบเพื่อนเพื่อนกันแย่ๆหยอกๆอย่างเงี้ยครับเออใครก็แย่ได้อย่างเงี้ยแต่แต่อย่าแรงนะ คือคือรับไม่ได้นะคือพูดง่ายว่าหยอกหยอกแย่ๆได้แต่ว่าอย่าแรงนะถ้าแรงรับไม่ได้ คือเป็นคนที่แบบค่อนข้างเซนซิทีฟอืมพูดง่ายๆเป็นคนขี้เล่นแต่เป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายคือคือเป็นคนที่แบบ เล่นแบบหยอกๆก็ได้แต่อย่าแกล้งนะไม่เอาไม่ชอบแกล้งถ้าแกล้งนี่คือแรงแล้วอะไม่เอาแต่ถ้าหยอกก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้ คือแต่ว่ามันก็มาในรูปแบบที่แบบเรียบร้อยมาตลอดเนาะแต่หลังๆมาเหมือนกับพยายามจะปลดปล่อยพยายามจะพูดให้เป็นกันเองมากขึ้นนะครับแต่บางคนไม่รู้จะรับได้หรือเปล่านะแต่ว่าคือหลายๆคนเวลาทำ YouTube เขาอาจจะแบบพูดตรงๆไม่ค่อยไม่ไม่พูดแบบคะแนนมี มีเนื้อหาสาระพูดแบบ เป็น เป็นระเบียบเป็นระบบอย่างเงี้ยแต่ว่าน้อยคนที่จะพูดธรรมดาแบบเป็นเพื่อนกันอ่ะผมก็พยายามจะแบบว่าเออเป็นกันเองมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเพื่อจะได้ละคือจะได้ไม่เบื่อเพราะถ้าเผื่อพูดแบบ เนิบๆแบบ เอ่อพยากรณ์จ๋าๆอย่างเงี้ยมันดูน่าเบื่อไปว่าแต่ถ้าเราพูดแบบเหมือนเพื่อนเนี่ยบางทีมันยังแบบเออขำอะไรเงี้ยฮาอะไรเงี้ยเออมันบางบางอย่างนะครับหรือพูดอะไรไปมันอาจจะได้ให้คิดเออเห็นด้วยนะอะไรแบบเนี้ยมันจะเชิงในความแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่ถ้าเป็นในเรื่องของวิชาการเกินไปก็จะนิ่งขรึมทุกอย่างก็จะเอ้ยฉันจะกล้าคอมเมนต์ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยมันมันมันจะกลายเป็นว่าคอมเมนต์กันได้สนุกสนานอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ว่ากันเนาะเอาแบบเชิงบวกเนาะเอาแบบ positive นะไม่เอา negative นะครับ negative ได้แต่ต้องเบาๆอย่าหนักนะครับถ้าหนักรับไม่ได้นะ ก็ยังไงก็แบนอยู่ดีนะครับอ่ะต่อสุดท้ายอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูเนี่ยไปเจอกันสิบหกธันวาคมระวังนะครับหกแปด เอ่อสิบหกธันวาคมหกแปดคือกลางเดือนไปแล้วเนี่ยระวังเกณฑ์อุบัติเหตุคือทุกอย่าง หนึ่งถึง ห้าธันวาคมก็เกณฑ์อุบัติเหตุกุมรักเนี่ยเกิดยังไม่คาดฝันอย่างฉับพลันเนี่ยพอมันเรือนธนูปุ๊บก็เกิดอีกแล้วแต่มันจะไปเรื่องการเงินด้วยนะครับแตกแยกแตกหักกันเรื่องการเงินมีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ อุบัติเหตุก็มาด้วย อาทิตย์อังคารเจอกันเนี่ยอันนี้ยังมีดาวอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าใน อี พี หน้า ดาวอาทิตย์อังคารเจอกันแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกลานะครับแต่มันอยู่เดือนการเงินเนี่ยมันหมายความว่าแตกคอกันเรื่องของหุ้นส่วน แตกคอกันของญาติพี่น้องเกี่ยวเรื่องการเงินคือเงินเป็นหลักเงินเป็นหลักและทำให้แตกแยกกันแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุผ่าตัดเนี่ยเกิดขึ้นได้อีกแล้วสิบหกธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสิบห้าวันไปเลยจ้าอันนี้ไม่พอนะข้ามไปนุ่นมกราเลยคือเขาเรียกว่าข้ามปีเลยครับพูดง่ายว่าระวัง คือเดือนนี้เป็นเดือนที่อุบัติเหตุฉ่ำเลยครับคือระวังคือดีอยู่แค่ หกถึงสิบห้า สิบวันเองสิบวันดีเดือนที่แล้วสิบวันอันตรายเดือนนี้สิบวันดีนะครับสิบวันดีเดย์แต่นอกนั้นคืออันตรายฉ่ำเลยคือเอาเป็นว่าระมัดระวังสิบหกธันวาคมแต่มันไม่มันไม่แรงเท่าครั้งที่แล้วเพราะว่าบางทีอาจจะเจอกันแตกแยกเรื่องการเงินแทนแทนอุบัติเหตุหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุก็จะไม่แรงมากเพราะมีอาทิตย์กับพฤหัสเล็งกันเรียกว่าได้คู่มิตรในรอบสิบสองปีแต่ด้านอยู่ในเรือนไม่ดีก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยอ่ะสิ่งที่ไม่ดีจะไม่แรงแต่สิ่งที่ดีอ่ะจะไม่ค่อยมีนะเอออันนี้ก็กลายเป็นว่าแลกกันแลกกันกับเกณฑ์อุบัติเหตุที่จะไม่ร้ายแรงนะครับเพราะมีดาวพฤหัสบดีช่วยเหลือเอาไว้อยู่นะครับก็เอาเป็นว่า ระมัดระวังในการขับรถอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วเพราะอาทิตย์อังคารเนี่ยร้อนแรงอาทิตย์ใจร้อนอังคารหุนหันก็จะเกิดอุบัติเหตุและผ่าตัดได้ง่ายระวังครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ